สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านจำหน่าย ไอ ดี เกม map ปลูกผักนะครับ ราคาถูกพี่ขอแนะนำร้านนี้เลย Nexz Shop นะครับ ไอ ดี สัตว์เลี้ยงจิ้งจอกไก่สุ่มเงินราคาเริ่มต้น ห้าสิบ บาท และ ไอ ดี เกมสัตว์เลี้ยงแมลงปอและแรคคูนราคาเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ ไอ ดี สะอาดปลอดภัยฟาร์มมือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และทางร้านยังมีบริการจำหน่าย ไอ ดี เกม Blox Fruits และกด game pass สุดคุ้มร้าน Nexz Shop ลิงก์อยู่ล่างคลิปผมฝากด้วยนะครับ โอเคครับขอกราบสวัสดีคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผมช่อง Revenger X นั่นเองนะครับ ก็ผมได้ทำการกลับมาลงคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าที่ผมหายไป สอง เดือนใช่ไหมสองสามเดือน เออ นั่นแหละก็คือผมไม่ว่างนั่นเองนะครับผมนะก็คือ ติดเรียนนะครับ คือเรียนโคตรเยอะนะครับผม อ่ะโอเคผมนี่นะครับ วันนี้ผมมาแจกคลิปเจ้าตัวนี้ฟรีสคริปต์นั่นเองนะครับผมสามารถใช้งานได้ทุกฟังก์ชันเลยนั่นเองนะครับผมเห็นปะนี่ สามารถกด auto ได้หมดเลยนะ โอ้แวนเยอะว่ะแถวนี้นี่ครับผมนี่เห็นครับ สามารถกด auto กดฟังก์ชันต่างๆได้ตามปกติตามใจชอบของทุกคนเลยนั่นเองเห็นปะเนี่ยลืมๆเลยนะครับผมนี่ ไม่โดนแบน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับทุกคนบอกตรงนี้เลยนะครับผมนะ มีโต๊ะเก็บของต่างๆเก็บโน่นเก็บนี่นะครับมีให้หมดเลยเนาะโอเคนี่ครับผมแล้วก็มี shop ต่างๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับนี่ชิวๆนะครับกำหนดค่าต่างๆนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะเนี่ย ผมบอกเลยครับฟังก์ชันมีให้ครบๆแน่นอนนะครับแล้วใครคนไหนเนี่ยที่อยากผมแจกสคริปต์ map อะไร หรือว่าอยากผมสคริปต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปเลยนั่นเองนะครับผมนะก็ ชิวๆนะครับทีมเนี้ยทุกคน กดเปิดดูได้หมดเลยนะโคตรชิวอ่ะผมบอกเลยนี่ นี่ครับผม นี่นี่ครับนี่ปึ๊บเห็นปะ ก็ไม่โดนแบนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเองนี่ครับผมนะใครเนี่ยอยากผมทำคลิปอะไรสอนอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนั่นเองนี่ครับผมนะผมมาจัดให้อยู่แล้วนั่นเองนี่ครับไม่ต้องห่วง เนาะไม่ต้องพูดเยอะเจ็บคอนะครับทุกคนโอเคก็นั่นเลยครับผม อันนี้เป็นตัวไก่ของผมนะครับผมมันเลยไม่ทำงานให้เพราะว่าผมยังไม่ได้วางผลไม่ได้อะไรสักอย่างเลยนั่นเองครับแต่ที่ใครมีวางผลมีอะไรเรียบร้อยแล้ว มันก็จะทำการฟาร์มทำการ auto ขายให้เราเองเลยนะครับผมนั่นแหละครับคลิปนี้ไว้นี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ